พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่6ตอน ผู้ใดต้องก้มหัว จี้กังแต่งเครื่องแบบสีสันสดใสขี่ม้าขาวตัวหนึ่งนำสมุนบริวารจำนวนหนึ่งแบกเกี้ยวหลังหนึ่ง มายังอารามเถาหยวนกวน หลังจากที่จูถูแห่งแปดเทวราชเสียชีวิตผู้ที่มีคุณสมบัติเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาความจริงเป็นนายทหารยศเชียนฮู่อินเซิ่งฮุย น่าเสียดายที่อินเซิ่งฮุยหายสาบสูญที่ชิงโจฝูมณฑลชานตุง จนบัดนี้ยังไม่ทราบว่ามีชีวิตหรือตายแล้ว ดังนั้นนายทหารยศเชียนฮู่วี่เจี้ยนได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมารั้งท้ายแปดเทวราชครั้งนี้ทั้งหมดล้วนติดตามมาชมดูเรื่องสนุกสนาน จี้กังเหิมเกลิมถึงเพียงนี้นึกกลัวหรือไม่ ไม่กลัวหนึ่งนั้นมันถือดีว่าเป็นคนสนิทของฮ่องเต้ถึงแม้กรมความมั่นคงแผ่นดินให้ร้ายฝูกัวกง ฮ่องเต้ยังไม่ถือสา แสดงว่ามันเป็นสุนัขตัวหนึ่งของฮ่องเต้ ทำหน้าที่ตรวจสอบขุนนางให้กับฮ่องเต้ มันยิ่งตั้งประจันกับเหล่าขุนนางฮ่องเต้ยิ่งใช้สอยมัน ตอนนี้แม้แต่หน่วยหนันเจิ้นฝูซือกรมความมั่นคงแผ่นดินยังเป็นของมัน เท่ากับว่ากรมความมั่นคงแผ่นดินแนบแน่นเป็นเนื้อเดียวกันมันยังกลัวอันใด สองภรรยากับอนุภรรยาต่างกันราวกับฟ้าดิน อนุภรรยาคืออะไรอนุภรรยาคือวัตถุสิ่งหนึ่งเป็นวัตถุที่คนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ยกให้แก่ผู้คนสมัยราชวงศ์ถังถึงราชวงศ์ซองมีการยกอนุภรรยาให้หรือใช้อนุภรรยาแลกเปลี่ยนกับม้าแลกเปลี่ยนกับบทกวีบางครั้งได้ยินว่าสหายออกเดินทางไปรับราชการเพียงลำพังกลัวโดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาก็ยกอนุภรรยาให้คนหนึ่งถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาเมื่อมาถึงสมัยราชวงศ์หมิงกระแสดังกล่าวแม้ลดลง แต่ยังคงมีการยกอนุภรรยาให้ ไม่มีผู้ใดให้ความสำคัญกับอนุภรรยาต่อให้มีขุนนางอุ้ยซื่อทำการฟ้องร้องจี้กังก็ไม่กลัวหากว่ามันมีบาดแผลเต็มตัวเป็นที่คุมแค้นของเหล่าขุนนาง จึงเป็นความพอพระทัยของฮ่องเต้แต่ว่าเสวี่ยลู่ไม่กลัวหรือทั้งสองถึงอย่างไรเดินคนละเส้นทางดังนั้นจี้กังปราศจากข้อเกรงเกรงใด วันนี้มันมาแย่งชิงสตรีของเสวี่ยลู่ตระเตรียมย่ำยีนางหากว่าไม่ชมชอบวันหน้าก็ขายนางให้กับซ่องคณิกา คิดฉีกหน้าเสวี่ยลู่จนย่อยยับ จี้กังในวันนี้ต่างกับจี้กังเมื่อการก่อน หลังจากที่ฮ่องเต้ฟาดหวดไม้พลองใส่มันเที่ยวหนึ่ง กลับเปิดสมองของมันช่วยให้มันทราบว่าทำอย่างไรจึงเป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้กว่าเดิม ก่อนหน้านี้จี้กังรับอนุภรรยาไม่ได้ให้ความสำคัญแต่อย่างไร แม้แต่แม่นางชิงหานซึ่งเป็นเปี่ยวเม่ยของขุนนางจือฝูแห่งหูโจฉังอิงหลิน ทั้งยังเป็นกุลสตรีนางหนึ่ง ยังเป็นฉังอิงหลินจัดเกี้ยวส่งมาเข้าทางประตูข้างส่งถึงห้องนอนของมัน ไหนเลยมีอนุภรรยาที่รบกวนให้ใต้เท้าจี้มารับตัวด้วยตนเองแต่ว่าครั้งนี้ผิดแผกแตกต่างเสวี่ยลู่เป็นแม่ทัพบูมีบารมีในกองทัพตอนนี้รั้งตำแหน่งเจี้ยนซื่อสำนักอู่จวินตูตูฟูมีตำแหน่งเท่ากับมันมันยังหวั่นวิตกว่านายทหารยศเชียนฮู่ในสังกัดจัดการไม่สำเร็จจึงเดินทางมาด้วยตนเอง เมื่อจี้กังมาถึงอารามเถาหยวนกวน พอดีเป็นเวลายามสิงเพิ่งหยุดม้าไว้เห็นเกี้ยวอีกหลังหนึ่งมุ่งมาทางด้านนี้โดยมีคนแบกเกี้ยว2คนติดตามด้วยเด็กรับใช้คนหนึ่งและสตรีสูงอายุนางหนึ่งทุกคนสวมใส่เสื้อใหม่แฝงกลิ่นอายมงคลจึงหยุดม้ายืนดูอยู่ด้านข้าง เกี้ยวหลังนั้นพอมาถึงหน้าอารามเถาหยวนกวนวี่เจี้ยนซึ่งเพิ่งบรรจุเข้าเป็นแปดเทวราชก็กระตุ้นม้าเข้าไป ตวาดถามว่าพวกเจ้าทำอะไร หญิงสูงอายุนั้นสะดุ้งเฮือกเงยหน้าขึ้นเห็นบนหลังม้านั่งไว้ด้วยเจ้าหน้าที่หน้าตาทะมึงทึง ดุร้าย10 กว่าคน สร้างความหวาดหวั่นพลั่นกลัวรีบกล่าวขึ้นว่าเราเป็นซี่ผอซึ่งหมายถึงสตรีสูงอายุที่ติดตามรับใช้เจ้าสาวได้รับการว่าจ้างจากใต้เท้าเสวี่ยให้มายังอารามเถาหยวนกวนเพื่อรับตัวแม่นางวีฉุนเข้าบ้านอุยเจี้ยนพอฟังจึงหันไปทางจี้กังกล่าวสอพลอว่าใต้เท้าท่านดูเสวี่ยลู่นั้นเกรงกลัวใต้เท้าไม่กล้าแย่งชิงคนกับใต้เท้าเพียงจัดเกี้ยวมารับคนผู้น้อยจะเข้าอารามไปรับตัวแม่นางวีฉุนออกมาให้ติดตามใต้เท้ากลับไปเช่นนี้เสวี่ยลู่ก็อับอายขายหน้ามากพอแล้วใต้เท้าเห็นว่าใช่หรือไม่ แปดเทวราชกับพวกหัวรอกเคลือนออกมาจี้กังกลับรู้สึกหมดสนุกหากทราบแต่แรกว่าเสวี่ยลู่ไม่มามันใหญ่ต้องลดศักดิ์ศรีมาด้วยตัวเองเมื่อเป็นเช่นนี้ต่อให้มันชิงตัวตงวีฉุนกลับไปได้มันก็ไม่มีหน้ามีตาอันใด ดังนั้นหน้าเคร่งเครียดลงแค่นเสียงอย่างไม่พอใจคำหนึ่งจี้โยหนันก็เป็นคนโปรดของจี้กังเพราะรู้ใจจี้กังเป็นอย่างดีจึงตวาดว่าบัดซบผู้ที่กล้าแย่งชิงสตรีใต้เท้าของพวกเรายังรักษาหน้ามันอันใดทุบทำลายเกี้ยวของพวกมันทิ้งวีเจี้ยนเหลียวดูจี้กังเห็นมันปิดปากไว้จึงขานรับว่าทราบแล้วผู้น้อยเลอะเทอะงมงายพลางก็กระโดดลงจากหลังมาวิ่งเข้าหาเกี้ยวที่ตระกูลเซี่ยยกมายกเท้าถีบเกี้ยวเอียงวูบคนแบกเกี้ยวทั้งสองก็รีบกระโดดหลบไปด้านข้าง วีเจี้ยนผ่านดึงไม้คานของเกี้ยวออกมาหวดใส่ตัวเกี้ยวด่าทอไปว่ามารดามันไม่มีในตางอกเงยกลับกล้าแย่งชิงสตรีกับใต้เท้าจี้พวกเราทางหนึ่งด่าทอทางหนึ่งทุบทำลายเกี้ยวองครักษ์ที่ร่วมทางก็เข้ามาช่วยเหลือทุบทำลายเกี้ยวจนยับเยิน ตอนนั้นเหล่าขุนนางยังไม่โดยสารเกี้ยว โดยเฉพาะแม่ทัพบูต้องขี่ม้าดังนั้นตึกตระกูลเสวี่ยไม่มีเกี้ยวและไม่ได้เลี้ยงดูคนแบกเกี้ยวนี่เป็นเกี้ยวที่ว่าจ้างมาคนแบกเกี้ยวทั้งสองเห็นเครื่องมือหาเลี้ยงชีพถูกทุบทำลายต่างก็เจ็บปวดใจจนน้ำตาคลอเบ้าแต่ไม่กล้าปริปากในผู้คนทั้งสี่มีเพียงเด็กรับใช้ที่มาจากตึกตระกูลเสวี่ยเห็นผู้อื่นทุบทำลายเกี้ยวที่เหล่าแหย่ตนเองส่งมารับเจ้าสาวยังเข้ามาขัดขวางอ้อนวอนว่าตาแหย่หมายถึงนายใหญ่จะได้ทำลายเกี้ยวผู้น้อยไม่สามารถกลับไปรายงานไม่ทันกล่าวจบก็ถูกอุยเจี้ยนตบหน้าฉาดใหญ่ตบจนเด็กรับใช้ล้มคว่ำกับพื้นข้างแก้มบวมปูดขึ้นสร้างความแตกตื่นแก่มันจนฟุบหน้าร่ำไห้กับพื้น อุยเจี้ยนพอทุบทำลายเกี้ยวเสร็จสิ้นก็สะอึกถึงหน้าม้าพาหนะของจี้กังยิ้มประจบแล้วกล่าวว่าไต่เท้าจี้กังแค่นเสียงดังเฮ้อกล่าวว่า เฮ้อ เรายังรอเข้าห้องส่งตัว เวลาไม่เช้าแล้วรีบไปรับตัวเจ้าสาวออกมา วี่เจี้ยนรับคำโบกมือวูบนำองครักษ์สองนายโถมเข้าประตูอาราม ที่หน้าอารามพอเกิดเรื่องขึ้นก็ชักจูงแรงงานที่ก่อสร้างซ่อมแซมอารามพลดรุดมามุงดูพอเห็นเจ้าหน้าที่อันดุร้ายนายหนึ่งเดินตรงเข้ามาจึงรีบเปิดทางให้วี่เจี้ยนยกเท้าข้างหนึ่งก้าวข้ามประตูอารามไปภายในอารามพลันปรากฏคนผู้หนึ่งโถมออกมาตวัดมือตบฉาดใส่วี่เจี้ยนถูกตบจนสะบัดหน้าไปทางหนึ่งต้องงงงันวูบขู่คำรามว่าผู้ใดตบหน้าเราบิดาเองสุ้มเสียงหนึ่งดังขึ้นพร้อมกับตบใส่ใบหน้าอีกซีกหนึ่งของมันวีเจี้ยนถูกตบจนหัวหมุนจากนั้นค่อยเห็นชัดตาว่าผู้มีโครงกระดูกใหญ่แต่ผอมซูบอยู่บ้างคิ้วดกหนาจมูกบานปากแหลมคมสองแขนยาวราวจะหลดเข่าลักษณะคล้ายมนุษย์วานอนอยู่บ้าง คนผู้นี้คือเหล่าเพลิน เหล่าเพลินยังยกเท้าขึ้นถีบใส่หน้าอกมันถีบจนหวีเจี้ยนลอยลิ้วออกนอกประตูผู้ใดส่งเสียงอึกทึกที่เบื้องนอกที่ด้านหลังบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังขึ้นเหล่าเพลินรีบหลบไปด้านข้างกล่าวอย่างนอบน้อมว่ากอกงแหย่ไม่ทราบมีตัวอุบาทจากที่ใดเสียกิริยามารยาทรบกวนความสงบของท่านแล้วมันพอกล่าวจบเสี่ยสินก็เดินออกมาที่ด้านหลังตามติดด้วยเสวี่ยลู่กับหลิวอี้เจีย ถัดจากนั้นเป็นเฉินตงกับเยี่ยอัน เสี่ยสินหยุดยืนอยู่ที่หน้าประตูพอช้อนตาขึ้นก็สบสายตากับจี้กัง สายตาทั้งสี่ข้างพอประสานสบกันสีหน้าของทั้งสองคล้ายผนึกค้างผ่านไปเนิ่นนานทั้งสองยังไม่ขยับเคลื่อนไหวกระทั่งหนังตาก็ไม่กระพริบลมหอบหนึ่งโชยพัดผ่านชุดยาวของเสี่ยสินกระพือพัดเบาๆชายเสื้อสายรัดของจี้กังก็พัดพลิ้วขึ้นทั้งสองยังคงไม่เคลื่อนไหวใบหน้าเสี่ยสินประดับด้วยรอยยิ้มอันเกียจคร้านไม่แสดงท่าทีคุกคามอันใดเพียงจับจ้องมองดูจี้กังสีหน้าของจี้กังราวน้ำนิ่งแต่รอยย่นอันอ่อนจางที่หางตากลับสั่นกระตุกขึ้นมาทั้งสองจับจ้องมองหน้ากันผู้คนที่ด้านข้างรู้สึกว่าสนามพลังของทั้งสองยิ่งมายิ่งแผ่ขยายออกไม่เพียงสะกด จนทุกผู้คนเงียบกริบลงแม้แต่ม้าพ่วงพีก็คล้ายรู้สึกถึงความกดดันที่ไร้สภาพต้องก้มหัวลงหายใจเบากว่าเดิมเด็กรับใช้ที่ถูกอุ้ยเจี้ยนตบหน้าจนร้องห่มร้องไห้กับพื้นก็ถูกการสัพยุทธ์ที่ไร้สภาพของทั้งสองที่ไร้สภาพของทั้งสองฝ่ายสะกดจนชะงักเสียงร้องไห้ไว้อย่าได้ก้มหัว อย่าได้ก้มหัวเด็ดขาด ซุ้มเสียงหนึ่งคำรามอยู่ในใจของจี้กัง ซุ้มเสียงยิ่งมายิ่งดัง สุดท้ายคล้ายเป็นเสียงคำรามของสัตว์ร้ายก็มีปานจากนั้นจี้กังพลิกตัวลงจากหลังมาสืบเท้าออกไปสามก้าวประสานมือคารวะต่อเสี่ยสินแล้วกล่าวว่าผู้น้อยจี้กังคำนับกอกงเสียงขาดคำในใจของจี้กังคล้ายปรากฏโลหิตหยดหยาดมันไม่คิดก้มหัวไม่คิดมีชีวิตอยู่ใต้เงามืดของเสี่ยสินมันแตกหักกับเสี่ยสินแล้วไม่จำเป็นต้องก้มหัวให้ แต่คล้ายพูดผีดลใจจี้กังยังลงจากหลังมาคำนับตามมารยาทมันไม่ทราบว่าตนเองจะไหนเคลื่อนไหวเช่นนี้ไม่ทราบเป็นเพราะส่วนลึกของจิตใจเกิดความยำเกรงต่อเสี่ยสินหรือไม่ต้องการเสียมารยาทจนถูกเสี่ยสินจับผิดได้เสี่ยสินยิ้มแล้ว ยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า <laughs> ที่แท้เป็นเหล่าจี้ หมายถึงคนแซ่จี้ ท่านก็มาดื่มสุรามงคลของพี่เสวียหรือ พลางก็กวาดตาผ่านหน้าแปดเทวราชเที่ยวหนึ่ง จี้กังยังลงจากหลังมา ที่เหลือไหนเลยกล้านั่งอยู่บนหลังมา ทั้งหมดพอถูกสายตาของเสี่ยสินกวาดผ่านก็คล้ายถูกเข็มทิ่มแทงใส่ ล้วนสถานขึ้นคลาหนึ่งพลิกตัวลงจากหลังม้าประสานมือต่อเสี่ยสินกล่าวว่า
คำนับกั๋วกง
คำนับกัวกง จี้กังกระอักกระอ่วนอยู่บ้างมันไม่ยินยอมถูกเสี่ยสินสะกดไว้จึงกล่าว กัวกง เราก็ชมชอบแม่นางวีฉุนนั้น การมาในวันนี้ความจริงคิดรับตัวแม่นางวีฉุนเข้าบ้านเสี่ยสินส่งเสียงดังอ้อ หันไปถามเสวี่ยลู่ว่าพี่เสวี่ยนี่เป็นเรื่องราวใดหรือว่าหญิงหนึ่งสามารถแต่งให้กับสามีสองคนเสวี่ยลู่ร้องดังๆว่า ย่อมไม่สามารถแม่นางวีฉุนรับปากเป็นสตรีของเสวี่ยลู่อยู่เป็นเพื่อนเราไปชั่วชีวิตเสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า <laughs> อย่างนั้นก็ยากจัดการแล้วพวกท่านต่างมีคำกล่าวของตัวเองหากเรากัวกงไม่รู้ไม่เห็นก็ปล่อยให้พวกท่านโต้เถียงกันเมื่อประสบเหตุยังมีความสัมพันธ์กับพวกท่านทั้งสองคนไหนเลยนั่งดูพวกท่านที่เป็นเสาหลักของบ้านเมืองผิดพ้องหมองใจกันมิสู้เรียกแม่นางวีฉุนนั้นออกมาให้นางบอกกล่าวให้กระจ่างชัดแม่นางวีฉุนชมชอบผู้ใดก็ให้นางติดตามผู้นั้นไปเสวียเจียนซื่อไต่เท้าจี้เราที่เป็นคนกลางไกล่เกลี่ยยังรักษาความยุติธรรมหรือไม่เสวียลู่ร้องดังๆว่า เรายินดีทำตามคำสั่งกัวกง เสี่ยสินเพ่งตาจ้องจับบนใบหน้าจี้กังยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า เหล่าจี้ท่านคิดเห็นอย่างไรจี้กังเข็นรอยยิ้มที่ขัดตากว่าร่ำไห้ออกมาแล้วกล่าวว่าเราผู้แซ่จี้ก็ขอทำตามคำสั่งกัวกงเสี่ยสินกล่าวคำประเสริฐหันไปกล่าวว่ายังไม่รีบเชิญแม่นางวีฉุนออกมาหรือชั่วครู่ให้หลังนักพรตหญิงหลายนางเดินเป็นเพื่อนตงวีฉุนออกมาตงวีฉุนพอมาถึงก็ย่อกายกราบกรานต่อเสี่ยสินแล้วกล่าวว่า คำนับก่อกง เสี่ยสินกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า แม่นางวีฉุนบุรุษที่บังเกิดจิตปฏิพัทธ์ต่อท่านมีอยู่มากมาย แต่เท้าเสวี่ยแต่เท้าจี้ล้วนเป็นขุนนางชั้นที่สองในราชสำนักล้วนลุ่มหลงงมงายต่อท่านตงวีฉุนคล้ายขวยเขินเอียงอายอยู่บ้างกวาดตาผ่านหน้าเสวี่ยลู่กับจี้กังแล้วกล่าวว่า ขอกงแหย่ล้อเล่นแล้ว จี้กังค่อยเห็นรูปโฉมของสตรีที่มันคิดรับเป็นอนุภรรยา เห็นนางสวมเสื้อแขนสั้นสีครามรับกับกระโปรงสีขาวนวลผมเผ้าดำขลับเสียบปิ่นหยกอันหนึ่งรูปร่างสูงระหงอ่อนช้อยงดงามดุจกูเซอร์เซียนเหยิน นับเป็นสาวงามที่ยากพบพานจริงๆซึ่งคำว่ากูเซอร์เซียนเหยินหมายถึงชื่อบุคคลที่เล่าขานในสมัยโบราณต่อมาใช้เปรียบเปรยสตรีที่งดงามสง่าเสี่ยสินส่งเสียงกระแอมกล่าวว่า <coughs> ไม่ได้ล้อเล่นท่านไม่เห็นใต้เท้าทั้งสองล้วนจัดเกี้ยวมารับท่านหรอกหรือเกี้ยวของเสวี่ยลู่ถูกทุบทำลายเสียหายแต่เสี่ยสินคล้ายมองไม่เห็นยังกล่าวกับตงวีฉุนว่าฟังว่าบิดามารดาแม่นางล้วนลาโลกท่านได้รับการอุปการะจากเจ้าอารามแห่งนี้พักพิงอยู่ที่นี้อนาคตของท่านได้แต่ให้ท่านตัดสินใจเองท่านบอกต่อเรากัวกงว่าท่านยอมติดตามใต้เท้าท่านใดระหว่างนี้เราอยู่ว่างยินดีเป็นเยี่ยเหลาให้กับท่าน ตงวีฉุนชำเลืองมองจี้กังจากนั้นกราบกลานต่อเสี่ยสินกล่าวว่า หนูเจียนิยมชมชื่นต่อความองอาจของเสวี่ยเจียงจุน ทั้งสำนึกตื้นตันต่อความจริงใจของเสวี่ยเจียงจุน ยินยอมปรนนิบัติรับใช้เจียงจุนไปชั่วชีวิต เสี่ยสินพอฟังต้องหัวร่อฮาฮาออกมา <laughs> จี้กัง เสี่ยสินหัวร่อถึงกลางคัน พลันชะงักเสียงหัวร่อร้องเรียกชื่อของจี้กังตรงๆจี้กังมีจิตใจเลื่อนลอยพอฟังถึงขานรับอย่างลืมตัวว่าผู้น้อยอยู่เสี่ยสินกล่าวว่าท่านได้ยินคำพูดของแม่นางวีฉุนแล้วกระมัง วินยูชนพึงส่งเสริมเรื่องดีงามของผู้คน คนต่ำช้าจึงขัดขวางเรื่องดีงามของผู้อื่น ทั้งสองเมื่อรักใคร่ชอบพอกัน ท่านใหญ่ต้องประพฤติตัวเป็นคนต่ำช้ามามามาร่วมอวยพรต่อคนรักคู่นี้พร้อมกับเรากัวกงเถอะ <laughs> จี้กังเครียดแค้นถึงที่สุดแต่หากว่ามันคิดแตกหักกับเสี่ยสินควรแตกหักตั้งแต่แรก เมื่อยอมถอยติดต่อกันสองก้าว ภายใต้บารมีที่เสี่ยสินสะสมไว้ ยังไม่อาจปลุกปลอบกำลังขวัญขัดแย้งกับเสี่ยสินอีกประการมันทราบดีว่าเสี่ยสินเมื่อปรากฏตัวอยู่ในที่นี้แสดงว่ามันคิดสอดมือเข้ายุ่งเกี่ยว มันเมื่อไม่อาจใช้กำลังฉุดคล้าผู้คนไป ได้แต่ยอมรับความเพลียงพล้ำแล้ว จี้กังหน้าบัดเดียวเขียวคล้ำบัดเดียวแดงกล่ำ ประสานมือต่อเสวี่ยลู่และตงวีฉุน ฝืนหัวรอกกล่าวว่า <laughs> อย่างนั้นเราพูดแซ่จี้ขออำนวยพรให้ท่านทั้งสองครองคู่อยู่ร่วมจวบจนแก่เฒ่า หลังจากกล่าวจบค่อยก้มศีรษะลงประสานมือกล่าวต่อเสี่ยสินว่า ขอกงแหย่ ผู้น้อย ขออำลา ช้าก่อน เสี่ยสินคล้ายพบเห็นอันใดพลันเรียกรั้งมันไว้ มองดูเกี้ยวโดยสารที่ถูกทุบทำลายหลังนั้น กล่าวขึ้นว่า เกี้ยวหลังนี้เป็นเรื่องราวใดหรือ เด็กรับใช้ตระกูลเซี่ยค่อยสบโอกาสโถมเข้ามาคุกเข่าลงที่เบื้องหน้าเสี่ยสินร่ำให้รำพันว่า กวากงแหย่ เหล่าแหย่ ผู้น้อยได้รับคำสั่งให้ชักนำเกี้ยวหลังนี้มา มิคาดมาถึงหน้าประตูก็ถูกคนร้ายเหล่านี้ขวางกั้นไว้ทุบทำลายเกี้ยวจนเสียหายยับเยินทางหนึ่งกล่าวทางหนึ่งปาดเช็ดน้ำตาทั้งยังเงยหน้าที่ถูกตบจนบวมพองไปซีกหนึ่งต่อเสี่ยสินกับเสี่ยลู่เสี่ยสินขมวดคิ้วพลางมองดูจี้กังจี้กังต้องส่งเสียงหัวรอบประหลาดพิกลกล่าวว่า <laughs> เข้าใจผิดล้วนเป็นการเข้าใจผิดผู้ใต้บังคับบัญชาของเราไม่เข้าใจเรื่องราวฟังว่ามีคนคิดแย่งชิงหญิงงามกับเราจึงลงมือด้วยความโกรธแค้นเราคิดห้ามปรามก็ไม่ทันการ <laughs> เสี่ยสินยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่า นั่นก็ใช่แล้ว ครั้งกระโน้นเหล่าจี้จูงม้าให้กับฝ่าบาท ทำงานด้วยความระมัดระวังไม่วู่วามไม่ลำพองเหล่าก่อกงค่อยให้การสนับสนุนตอนนี้ดูแลกรมความมั่นคงแผ่นดิน ใกล้ชิดกับเจ้าชีวิตยิ่งสมควรสำนึกตัวไหนเลยเหิมเกลิมถึงเพียงนี้เอ่ยถึงตอนนี้หน้าเคร่งเครียดลงถามว่าเป็นผู้ใดลงมือเหล่าองครักษ์ที่ลงมือท่านมองดูเราเรามองดูท่าน แล้วเหลียวดูจี้กังเห็นจี้กังปั้นหน้าเคร่งเครียดจึงได้แต่เดินออกมาหยุดยืนที่เบื้องหน้าเสี่ยสินเด็กรับใช้นั้นยังชี้มือไปยังวี่เจียนซึ่งถูกเหล่าเพลินตบหน้าจนบวมพองราวกับหัวสุกรร้องขึ้นว่ายังมีมันทุบทำลายเกี้ยวและตบหน้าข้าพเจ้าเมื่อเป็นเช่นนี้วี่เจียนไม่สะดวกกับการหลบซ่อนตัวได้แต่เดินออกไปเสี่ยสินดูว่าพวกเจ้าเป็นราชองครักษ์ของเจ้าชีวิต เป็นผู้รักษากฎหมายบ้านเมืองไหนเลยถืออำนาจบาดใหญ่ได้ เกี่ยวหลังนี้เป็นของเสวี่ยเจียงจวิน ตึกอูจวินตูตูฟู พวกท่านยังกล้าทุบทำลาย ยังเห็นผู้ใดอยู่ในสายตาอีก พวกเจ้าอุกอาจถึงเพียงนี้ ใหญ่ไม่ใช่เสื่อมเสียชื่อเสียงของจี้กังล้วนเป็นตัวอุบาทตัวบัดซบทั้งสิ้นจี้กังพานระบายโทสะใส่พวกเดียวกันขู่คำรามว่ายังมิรีบตบปากตัวเองขอบคุณกัวกงแหย่ที่สั่งสอนอีกวี่เจียนอับจนปัญญานำเหล่าองครักษ์คุกเข่าลงที่เบื้องหน้าเสี่ยสินยกมือตบหน้าตัวเองในเสียงฉาดฉาดดังสดใสเสี่ยสินกล่าวกับจี้กังว่าเป็นคนดีประพฤติดีถึงที่สุดส่งพระส่งถึงทิศประจิมคนของท่านทุบทำลายเกี้ยวของผู้อื่นเราเห็นว่าเกี้ยวของท่านยังมีค่ากว่าหลังนั้นมิสู้ยกเกี้ยวหลังนี้เป็นของขวัญแต่งงานแก่เสวี่ยเจียงจุนถึงอย่างไรต้องแบกเกี้ยวเปล่ากลับไปอยู่แล้ว จี้กังขุ่นแค้นจนหัวร่อออกมาผงกศีรษะอย่างหนักหน่วงกล่าวว่า <laughs> เพียงเป็นเกี้ยวหลังหนึ่งหัวกงแหย่เมื่อออกปากมีอันใดไม่ได้พวกเราทิ้งเกี้ยวเอาไว้พวกเราไปกล่าวจบก็ประสานมือต่อเสี่ยสินไม่คำนึงว่าบาดแผลที่แก้มก้นยังไม่ทุเลากระโดดขึ้นมาหันหัวม้าจากไปแปดเทวราชที่เหลือก็ติดตามจี้กังไปวี่เจียนกับพวกเห็นเช่นนั้นรีบโขกศีรษะต่อเสี่ยสินคลาหนึ่งแล้วคืบคลานลุกขึ้นติดตามจากไป